ธุรกิจกิจการของคุณโรสด้วยนะคะก็เลยว่าโอ้ยสวยจังเลยแล้วประทับใจแล้วก็
ค่ะ
ทุกมุมเลย
ขอบคุณค่ะ
ว่าเออสปาจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีการล้างเท้าก่อนที่จะไปนวดนะคะก็พิถีพิถันมาก
ค่ะเราก็มี ใช่ค่ะ detail เล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจ ทำยังไงที่เขายอมควักตังค์ออกจากกระเป๋าแล้วเขา happy อะค่ะ
ใช่ใช่ความประทับใจนี่สำคัญ
ใช่ค่ะ
แพงเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ว่าขอให้ได้รับการบริการที่ดีและทรีทเมนต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เขาเลือกใช่ไหมคะว่าเขาจะเอากลิ่นแบบไหน
จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือชื่อกลิ่น
Welke geuren hebt u wel gekozen?
Eh, deze. Coco.
Coco is heel voor uw huis, hè?
Ja,
Speciaal voor deze tijd is uh, koud en droog, hè?
lekker.
En die helpt meer voor smooth voor uw huid. Ja. Die rauw is, uh,
Is lekker, ja.
ja, wij hebben ook heel veel verschillende.
อันนี้ลูกค้าทุกคนเลยใช่ไหมคะเราจะล้างเท้าให้เขา
ใช่ค่ะ ล้างเท้าเอ่อ เพื่อเอ่อ แช่เท้าก็สำคัญเพื่อที่จะให้เลือดลมเขาวิ่งอ่าแล้วก็การเป็นการ
เนาะอุ่นๆค่ะ
ล้างในตัวเผื่อแขกเท้าเหม็นหรือเท้าไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดี แล้วก็ใส่รองเท้านะเรียบร้อย
ใส่รองเท้าให้ค่ะ
แล้วอันนี้ก็ทิ้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ต่อลูกค้าคนเดียว
คนเดียวค่ะ
เสียดายนะเออ
เลือดวิ่งด้วยทำให้เท้านุ่มเราจะโรยให้แบบให้ลูกค้ารู้สึกสบายผ่อนคลายนะคะ
ค่ะ
แบบว่าอุ้ยเห็นแล้วว้าวก็คือแบบว่า
อืม
ไม่อยากให้คนที่นี่ดูถูกเราก็อยากกู้หน้ากู้ตาให้คนไทยด้วยนะคะ ที่ที่สำคัญ
สวยงาม
ค่ะ
หอมด้วย
ใช่ค่ะ คือเขามาแล้วเขาจะประทับใจมาก แล้วก็เป็นพวกแบบว่า พวกคาโดบอลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านนั้นเป็นขวดอะไรคะ
อันนี้คือน้ำมันกลิ่นต่างๆที่ให้แขกลูกค้าเลือกนะคะ สมมติว่าถ้ามีอาการแบบว่า sport massage Thai oil หรือแก้อาการเราก็จะแนะนำลูกค้าคือ herbal oil herbal oil มันจะมีสมุนไพรไทยคือพวกไพรพวกอะไรที่แบบว่าใช้คลายเส้นเวลาเรานวดเขาแรงๆเขาจะไม่ฟกไม่ช้ำแล้วมันจะไปสมานตรงที่บอบช้ำด้วยค่ะ แล้วตรงตัวนี้ก็มีมีตัวเดียวที่คือว่า sport massage แล้วก็นวดแก้อาการนวด Thai oil เราจะใช้ herbal แต่เราก็จะถามแขกทุกครั้งว่าคุณแพ้น้ำมันไหมหรืออะไรหรือว่าถ้าเขาไม่ชอบกลิ่นเราก็จะมีให้เขาเลือกกลิ่นต่างๆค่ะ เป็น
อ๋อ ด
เป็น relax ใช่ค่ะ
ี
มันจะมี choice นิดนึงอ่าเอ่อ texture ของหนูก็จะมีตัวนี้มีตัวอ่างแล้วก็ที่เขาเรียกพิเศษที่สุดคืออความสะอาดค่ะ ทุกครั้งที่เรานวดแขกเราก็จะ change คือจะเปลี่ยนผ้าปูทำทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ มันก็เลยเป็น extra work สำหรับที่ร้านหนูบางคนก็บอกว่างานเยอะนะร้านนี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็พยายามปรับเรื่อยๆที่แบบว่าคือจะให้หมอนวดคือไม่เหนื่อยมาก คือหนูก็จ้างแม่บ้านมาต่างหากเพื่อที่จะมาช่วยเปลี่ยนผ้าปูทำความสะอาดเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเราก็ยังขาดคนนวดอยู่ลูกค้ามาก็ตอนนี้วันนี้ทำงานกันแค่สองสามคนเองค่ะ ปกติถ้าได้วันละห้าคนขึ้นไปหรืออันนี้มันก็จะดีขึ้นอย่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแขกมันก็ยุ่งมันก็ยุ่งทุกที่ค่ะ ปัญหาจริงๆก็คือแรงงาน
ก็จะมีน้ำมัน ต้องอุ่นร้อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำมันอันนี้
น้ำมันนี้เป็นน้ำมันเหลือง
เพิ่ม
ถ้าเรานวดแขกหนักๆมันจะช่วยด้วยค่ะ ช่วยไม่ให้ให้มันคลายเส้นคลายแล้วก็ไม่ให้แขกเขาเจ็บมาก แล้วก็เป็นช่วยด้วยค่ะ อันนี้คือ herbal oil คือน้ำมันไพลนะคะพี่อ่าสำหรับนวดสำหรับแก้อาการพวกเส้นตึงพวกอะไรเนี้ยให้ผ่อนคลายด้วย
อ๋อค่ะ
บางคนเขาก็ชอบ บางคนเขาก็ไม่ชอบ แต่ว่าเราก็จะจุดไว้ ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะให้เราดับ อันนี้หนูจะหนูจะไว้ตรงข้างในห้อง พี่จะดูไหม เนี่ยค่ะ
อ๋อเอาไว้ตรงนี้
ค่ะ ก็จะเห็นแบบว่า
อ๋อ
ค่ะ มันก็จะสวยแต่ว่า
ค่ะ โอ้ยนี่เป็นเทคนิคที่แบบ
ใช่ คือเรา
มีเสน่ห์มากเลย
เอ่อ detail เล็กๆน้อยๆเราต้องเราต้องมีนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยมไอเดีย
ค่ะ ค่ะ หน้าหนาวหนูก็จะมี Bed for warming คนที่นี่ก็เข้าใจอยู่นะคะ อย่างเราก็เหมือนกันบางคนก็ต้องใช้เงินระมัดระวัง ถ้าไม่เจ็บไม่เป็นจริงๆ ก็เขาก็ไม่ยอมจ่ายหรอก ถามว่าที่เรานี่ต้องต้องนวดจริงๆ
ค่ะ
ต้องต้องให้ใจเขาด้วย ไม่ต้องไม่ได้ใช้มืออย่างเดียว บางทีลูกค้าเขาก็บอก อืมเขาก็นวดดีนะ แต่ว่าก็ยังสู้เธอไม่ได้ บางทีเราก็ต้องแบบว่า
อื ม
make อ่าอ่าหลอกหยอกล้อกับลูกค้าด้วย เพราะว่าฉันน่ะใช้ใจด้วยนะนวดไม่ได้ใช้มืออย่างเดียว
<laughs> ใช่ใช่มันก็จะยังไงอะการเคลื่อนไหวมันก็จะอีกอย่างหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เขาก็จะอ่าอ่าอ่ามีความรู้สึกเนาะเขาฟูเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเนี่ยถึงถึงอยากบอกว่าอ่าถ้าเรารักที่จะนวดจริงๆ เราต้องมีตรงนี้ด้วยค่ะ ไม่ใช่เราคิดแต่อยากได้ตังค์อย่างเดียวนะคะ
อืม
ค่ะ ถ้าเราไม่มีตรงนี้แขกลูกค้าก็จะไม่ติดนะคะ ไม่ไม่ค่อยติดมือเราแต่เข้าใจบางที่เขาอาจจะยุ่งมากจริงๆที่เราเราต้องแบบว่าให้ความเอาใจใส่ลูกค้าอันดับลูกค้านิดนึงค่ะ
อืม
คืออ่าเข้าใจว่าทำเงินมันก็สำคัญแต่ว่าการที่เราใส่ใจลูกค้าเขาก็กลับมาหาเราค่ะ เพราะลูกค้าตอนตั้งแต่หนูมานี่ไม่มีไม่มีลูกค้าเรา no name เราก็มา build up ตอนนี้คือมีลูกค้าประจำตั้งแต่หกปีที่แล้วก็ยังกลับมาอยู่ค่ะ มานวดทุกอาทิตย์เลยค่ะได้ค่ะ
เท่าที่สังเกตดูก็อย่างที่บอกว่าทุกมุมมองนะคะ
ใส่ใจ
ใส่ใจตั้งแต่เขาเข้ามาแล้วจริงๆแล้วไม่ต้องล้างก็ได้เท้าอะไรอย่างเงี้ยไปนวด
ค่ะ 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 ได้เลยใช่ค่ะบางที่เขาเขาก็จะใช้ผ้าร้อน
เลยมันก็
หลังจากนวดแล้วเราก็จะมีผ้าร้อนอีกนะคะ
อืม
detail เราเยอะมากค่ะ
แล้วก็จะมีพิเศษด้วยนะคะเมื่อกี้เราได้ดูมีถั่วมีน้ำส้มมีน้ำชาให้
ใช่ใช่ค่ะ
มีผลไม้ให้
ใช่
อุ้ยอย่างนี้ถ้าไม่นวดแล้วขอไอ้ตรงที่ว่าบริการรอบหลังได้ไหม
ค่ะ
<laughs> อิ่มเลยนะคะถ้าทานหมด
ได้ได้ได้ ค่ะบางทีแฟนเขามาส่งกันอย่างเงี้ย
อืม
ถึงเวลามารับบางทีเราเออเขานั่งอยู่เฉยๆเราก็ตรงนี้เราก็
ให้เขาอีก
ให้เขายอม
โอ้โหค่ะ
คือนั่งอยู่เฉยๆรอแฟนบางทีรายละเอียดพวกเนี้ย
เยี่ยม ค่ะ
หนูอะต้องสั่งทำ
ช้อนเนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
แล้ว สีหรืออะไรให้มัน match กันเนี่ยคือ นิดนิดหน่อยหน่อยๆคือมันสามารถซื้อได้แต่ว่าพี่ก็จะไม่พี่ถ้าพี่ไปซื้อมันอาจจะไม่ได้มีเยอะแต่อันนี้หนูเปิดมาหกปีแต่พังอะไรคือ หนูยังมีอย่างนี้ตลอดค่ะคือ นิดนิดหน่อยหน่อยๆเราก็ต้องสนใจเนาะบางทีมันได้อะแก้วน้ำชายังไงก็ได้แต่ว่า ถ้าถ้าให้มันแบบว่า match หรือว่าหนูไม่รู้หนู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 ถูกคือหนู ชอบเป็นอย่างเงี้ยของหนูคือก็อยากให้ เพื่อนที่แบบว่าอะไรที่ทำบ้านนวดหรืออะไร พากันสนใจจุดรายละเอียดตรงนี้ด้วยอะค่ะแต่ว่า บางทีมันก็เป็น Kosten ของเราแต่ว่าถ้าเกิด เราอยากให้เขาประทับใจเนาะหนูก็ไม่ได้ว่าจะเอาของแขกอย่างเดียวเราก็ต้องให้เขาด้วยค่ะ กำไรมันไม่เยอะหรอกของหนูตอนแรกรถทำโฆษณาตอนเปิดใหม่ๆ สี่พัน ยูโรค่ะต่อเดือนโฆษณาในหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ไม่ work ค่ะ ผลสุดท้ายคือ
อืม
ปากต่อปากนี่สำคัญมากค่ะคือบางคน แฟนมานวดเป็นผู้หญิงเอ้ยเห็นเรานวดดี ฉันจะให้แฟนฉันมานวดกับคุณนะ แล้วบางที มานวดกันเขาก็คุยให้เพื่อนเขาฟังบางทีเอ้ยวันวันแม่นะซื้อคาโดบอล ขายคาโดบอลได้อีกค่ะแล้วลูกค้าที่ได้คาโดบอลเรามานี่นะคือเขาประทับใจมากเขาเขาไม่ฟวักค่ะภาษาไทยเราว่าไง
อ๋อค่ะ ไม่ได้คาดหวัง
เขาไม่ได้คาดหวังค่ะว่าเขาจะได้ ขนาดนี้บางคนแบบประทับใจ voucher บางทีมาซื้อทีสี่สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงให้กันนะคะ
โอ้ ดีมากเลย
ค่ะ เทศกาลนี้เราจะขายได้เยอะมากค่ะ เราใช้ผ้าเยอะมากค่ะคุณพี่คือ
ค่ะ
หนูจะคำนึงถึงเรื่อง hygiene เรื่องความสะอาดก็สำคัญเพราะว่า
ใช่ใช่
เราจะไม่ให้ลูกค้านอนทับผ้าผืนที่ลูกค้าคนหนึ่งนอนแล้วคือเราจะเก็บไปซักตลอดเลยอันนี้ก็เป็น
ใช่แล้ว
detail ที่นิดนึงแต่ก็ไม่ใช่นิดค่ะคือมันสำคัญมากสำหรับ
แล้วส่งซักใช่ไหมคะ
แต่ก่อนนี้ส่งซักร้านซักผ้าเขาทำของเราเสียแล้วก็ไม่ได้แบบว่า
อ๋อ
ตรงนี้หนูก็เยอะนิดนึงด้วยอะค่ะคือแบบว่า
ค่ะ <laughs>
ไปคุยแล้วเขาไม่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้เราผ้ามัน
อ๋อซักแล้วแข็ง
ซักแล้วแข็งซักแล้วนี่
อ้อ
หนูต้องซักเองค่ะ
อ๋อ
ค่ะซักเอง